ครับสวัสดียามเช้านะครับ เมื่อคืนฝนก็ไม่ตกนะ ก็จะย้ายไปบ่อนะครับ บ่อใหม่สายสามนะครับ สายตรีสาม แต่น้อยก็จะไปซ่อมรถนะครับ ตาตอนแรกเจ้า
ข้างเช้า
รถเสียเฉยครับ
เยอะเฉยเลย โอ้
จากที่ ไปสัมภาษณ์ตาน้อยเมื่อวาน ว่ารถไม่เสียวันนี้เสียเฉย
วันนี้เที่ยงคืน โอ้
นัดร้อยบ่
เอา
โลกนัด โอ้ ตื่นแล้วครับ เฮ้ย เมื่อ
โอ้เรียกโบ
โอ้อานุดิ รเมลโปรเลย ครับไปดูตาน้อย
เริ่มตุ้มเครื่องเลยก็ตามเลย
ดอนัทเฮโปรก็เอาเงินไปให้เมียก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาตื่นกันหมดแล้ว ร้อย โอ้ ให้ตายสิโรบิน ตื่นกันหมดแล้ว บรรยากาศช่วงเช้าๆนะ ครูเอก็วิ่งไปโน่นแล้ว ครับตื่นกันหมดแล้วนะครับ
ไปเขาจ้า ไปเขาไปไปกัน
โอ้เอาไว้เลยแล้ว
ดูครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดอนเจอวันไงกันไปที่ที่เลย
ลาน้อยก็ตื่นแล้วนะครับ เดินมาแต่ไกลเลย เจ้าวาเลนไทน์จอดอยู่โน่นนะครับพี่น้อง เมื่อคืนนอนหลับสบายไปแล้ว เมื่อคืนเขานอนหลับสบายครับเขาได้พัดลมครับ ไปไหนนะ ไปหาตาน้อยเหรอ เดินไปหาบุรีสูบครับ ก็เราก็จะย้ายช่วงเช้าเลยนะครับ ซื้อน้ำมันซื้ออะไรครับ เอาตัวเอง ไปไหน ย้ายมาเมื่อตอนเย็นครับมานอนบ้านเฒ่าแก่นะครับ จอดอย่างนี้เลย ก็จะออกเดินทางครับ เจ้าคุณปู่นี่ ยางรั่วครับ รั่วข้างนี้แหละ ยังไม่ได้ปะเลย ขึ้นเลย เราทีมงานตื่นกันหมดก่อนนะครับค่อยย้ายนะครับ น้องนาเทปเรากลับบ้านเมื่อกี้เอาเงินไปให้เมีย มาดู น้ำจะขาดไหม ครับมาดูกันน้ำจะขาดหรือเปล่า โอ้ย ไม่ขาดนะ เมื่อวานสายพานขาด น้ำมันเครื่อง แจ๋ว ปกติครับเครื่อง ไม่เป็นไร เพราะเมื่อวานผมเห็นก่อนนะครับถ้าไม่เห็นนี่ อาจมีการ ฝาโกงได้ครับ นี่ เมื่อคืนผมเอาบางฝุ่นมาครอบท่อไว้ครับ โอ้ แต่โอ้นอนบน ตะเกรดเลยครับ ตื่นแล้วครับ
สวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสาน
<laughs> โอ้ ดูในกล้องนี่สดเลยครับ เอาสายแล้วสายเอาน้ำใส่หนูเนี่ย ถอยมาถอยซ้ายดันเลย ดัน ตั้งเองอ่ะ อี
บอล ฝึกงานใส่ไปเลย
ตั้งอะไรจะ อยู่มิดชิดแท้อะไร
เนาะ
<laughs> เราน้อยเอาน้ำแต่เช้าครับ
ฮะ ยัง เจออะไรยังไม่เจอเลย
อันนี้ก็ตื่นมาหาตังค์
แกไม่เจอตังค์เดินหาตังค์นี่
ไม่รู้อยู่ไหนหรอก อายุกันทั้งหมดตรงนี้
ยับ
ตังค์เป็นได้ครับ
ตังค์เราหน
ทอทงก็ตื่นแล้วนะ
โอ้หมดแรง โอ้นี่ชียังไม่ตาย อยู่นี่กี่ อยู่กระทง
เคยังไม่ตายแล้วป่ะเยอะตัวจอกเลย
อยู่หาน้ำกินนะ
น้ำกินเขาต้องซื้ออยู่นี่ก็หมด
เอออยู่นี่ก็ต้องซื้อ
อยู่นี่ก็ต้องซื้อ ไปโน่นก็ต้องซื้อ คืนนั่งกินกันอยู่ตรงนี้ครับ ตังหายครับ
ไอเดือนไปไหนบ้างเมื่อคืน
ผมเดินจนเมื่อคืนเดินหาจนหาถ้ามันเจอเจอแล้ว ตังล่องหนครับ ตังล่องหน <laughs> ตังตังล่องหน
ตั้งตั้ง
อะไรมัน
ได้ดิ
ตาน้อยตื่นยัง
ออสยกไอ้ออสยกลงอ่ะเป็นแบบ
ตาน้อยยังไม่ตื่นนะครับ
ยกลงเลย
แค่ยังสลืมสลืออยู่
อาบได้เท่ได้
เราเมื่อคืนนอนหลับสบายครับเจอพัดลมใหญ่อะ เอาสิ
นี่มันอากาศมันดีด้วยเลยตอนเนี้ย
<laughs> อู้เปิดพัดลมเกียร์เกียร์สามนอนแบบไม่รู้เรื่อง
หลับสบายไหม
อืม
มึงก็ซื้อดีอินเวอร์เตอร์ไปตัวหนึ่ง ไปแปลงแบบไฟบ้าน แปลงไฟบ้านอะเออ
โอ้
ตัวนี้จุดเอสเลยเสียบลูกตัดสาย
แมคโครซิ่งครับ
เอ๊ะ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 
อันนี้รุ่นอะไรนะกาโตะปะ
กาโต้กาโต้
<laughs> ไอ้ตายสิโรบิน เอามาจอดครับ
รถฝนตกไม่ได้พี่
ไม่
เรา
เตา
เราจะเรียนได้อะ
ไปซ่อม ไปให้เขาถอดเลย
โอ้เจียงน้องคือหลืน เจียง ภูทรนะ ก็เติมมัดเลย อ่ะสายสามร้อย เอาอย่างตรงมันก็
อ๋อไออูนั่นนะ
มันใช่มัน
รถมันเยอะ
เป็นบริษัทที่
นะ
เพียงบูลด็อก ประคำ ทางเรือแล้ว
โอ้พอทงหลังหน้าเสร็จเรียบร้อย ครับสำหรับทริปยามเช้าก็แค่นี้นะครับ
เอาไป
เจอกันทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ